ค่ะ แกงหยวกใส่หมูสามชั้น ใส่พริกแกงใต้กันค่ะ แกงส้มพริกแกงใต้ใส่หยวกและหมูสามชั้น นี่ค่ะ อันดับแรกก็หั่นหยวกก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาเกลือใส่น้ำ แล้วก็เอาหยวกลงไปล้าง เอาไปแช่ไว้บ่ให้มันดำค่ะพี่น้องค่ะ หยวกกับน้ำเกลือนี่มัน เกลือกับหยวกนี่มันถืกกันด้วย อันละ มันตัดกันจั่งใดบุ มันบ่เฮ็ดให้หยวกเฮาดำ หยวกขี้ขาจันพานะคะ เอาแล้ว แล้วเฮาก็เอามาสะเด็ด พักสะเด็ดน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำก่อน แล้วเฮาก็เตรียมอันเครื่องปรุงติล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย อันฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย แกงส้มนี่แซ่บขนาดเด้เนี่ยค่ะ ฝนตกๆ แบบนี้เนาะ แล้วก็เตรียมหยวก ล้างหยวกดีๆ ล้างอีกจากน้ำก่อนพี่น้อง บ่ทันได้มั่นใจปานใด เตรียมพริกแกงค่ะพี่น้อง นี่พริกแกงใต้ นี่พริกแกงส้มใต้นะเนี่ย อันนี้กะปิ กะปิเคย แล้วก็กะปิน้ำพริก สองอย่างค่ะพี่น้อง เอาใส่อย่างละครึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ครึ่งช้อนค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปทุกอย่างนะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็เตรียมน้ำมะขามเปียกพร้อมเด้อค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนี่เอาข้นๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ยิ่งแซ่บ กะปิเฮาก็มีขายเด้อพี่น้อง กะปิก็มี กะปิแกง กะปิเคย ของดีมาจากปากน้ำสิชลนู่นนะคะ แซ่บหลาย เอาซุอย่างลงไปให้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง คนคันได้กลิ่นว่าหอมๆ สีหอมๆ น้ำลายแตกจากหิวข้าวโลดนั่นแม่นละค่ะ กับข้าวเฮาแซ่บละ ดมกลิ่นก็รู้ค่ะพี่น้อง กับข้าวเนี่ย ยากดอกค่ะ เฮาเฮ็ดกับข้าวส่วนมากเฮาจิน้อยที่เฮาจิชิม แต่ว่าก็มีบ้างค่ะ ที่ว่าถ้าเฮ็ดหลายๆ เฮาก็ต้องชิมอะเนาะ เดี๋ยวมันพลาดเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ปล่อยให้มันเดือดจักพักหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาหมูลงค่ะ เอาหมูลงไปเลย หมูที่เฮาหั่นไว้นะคะ หมูสามชั้นนะคะ เอาหั่นบางๆ มันคราวเดียวมันก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็เคี่ยวดีๆ เคี่ยวน้ำ นี่เอาหมูลงไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาหยวกลงไปโลด โอ้ย แซ่บหลาย พ่อบ้านนี่กินซดน้ำ ซดน้ำอยากตักข้าวอีกสองจานพู้นแล้วค่ะ ลาวแซ่บหลายนะ ลาวว่ามันแซ่บหลาย แกงส้มหยวกพริกแกงใต้ แกงส้มหยวกหมูสามชั้นใส่พริกแกงส้มใต้นะ แซ่บ ปล่อยไว้จัก 5 นาทีเด้อพี่น้อง ตักออกพุ้นล่ะ เบิ่ง กิน แนะนำให้กินกับปลาแห้งเด้อพี่น้อง ปลาแห้ง หรือบ่กับปลาส้ม หรือบ่กับปลาเค็มก็ได้ค่ะ ปลาแดดเดียวก็ได้ค่ะ หรือเป็นอิหยัง คือแกงส้มเนี่ยมันต้องตัดกันกับของเค็มค่ะพี่น้อง มันจิแซ่บขนาดเลยค่ะ คือมีปลาแดดเดียว เนื้อหมูแดดเดียวก็ได้เด้อพี่น้อง ก็แซ่บคือกันค่ะ อันเนี้ยมันจิเป็นของถืกคู่เข้าคู่กันจั่งใดบุ โอ้ย มวยถืกคู่ขนาดเด้อพี่น้อง แกงส้มกับปลาเค็มเนี่ยค่ะ มา มาค่ะ